สวัสดีครับผมก็มาบริการพี่แท็กซี่บ้างนะครับ ต้องการเป็นล้อเดิมขอบ 16 นะครับ ตัวตรงรุ่นของเขาเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูสภาพล้อกันนิดนึงครับใกล้ๆนะฮะ ก็คือที่เห็นเนี่ยจะเป็นแค่รอยคราบน้ำยานะครับ แต่ไม่ได้มีรอยเบียดนะครับล้อไม่ได้มีรอยเบียดจะเห็นแค่เป็นรอยคราบน้ำยาเฉยๆนะครับเช็ดออกนะฮะยางก็สเปคตรงรุ่นครับ205516 ครับผมทุกอย่างที่นี่เราจะเน้นตรงสเปคตรงรุ่นนะครับสำหรับล้อเดิมนะฮะถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมาสอบถามที่เบอร์ที่เราขึ้นไว้ที่หัวข้อให้ได้ นะครับสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดก็เหมือนเดิมเราจะส่งให้ถึงหน้าบ้าน เน้นย้ำนะครับ เราส่งผ่านเคอรี่ถึงหน้าบ้านทุกท่านนะฮะอันนี้นี่คือบริการพิเศษเลยนะ สมัยก่อนไม่ได้ส่งผ่าน แบบหน้าบ้านเลย เดี๋ยวนี้นี่ส่งด่วนเคอรี่ถึงหน้าบ้านให้เลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับล้อเดิมสภาพป้ายแดง สภาพมือสองหรือเป็นล้อแฟชั่นนะครับ เราก็มีจำหน่ายนะฮะมีทุกรูปแบบครับผมนะฮะนี่มาดูฝั่งนี้ด้วยครับ สวยเลยฮะนี่พร้อมใช้งานนะครับ วิ่งใช้งานก็ได้หรือจะรับคนก็ได้นะครับ ได้หมดนะครับ สวัสดีครับ